เงินเป็นสีดำเหรอ
ใช่ค่ะ แต่โกทำให้ขาวแบบนี้ได้นะ
ไปดูกันเลยเย้
นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะคะ ที่เราจะเช็คว่าใช่เงินหรือเปล่า โดยที่เราจะใช้กระป๋องแก๊สและหัวจุดไฟนะคะ วิธีการนะคะคือเราจะจุดไฟแล้วก็จี่ลงไปที่กำไลเงินนะคะ หรือจะเป็นเครื่องเงินอื่นๆที่มีกันนะคะ แต่ต้องระวังนะคะ จุดที่มีน้ำประสานจะทำให้หลุดออกจากกันค่ะ ระหว่างเผาต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าไฟร้อนมากค่ะ เราจะเผาไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มสังเกตเห็นว่ากำไลจะขาวขึ้นมาแล้วนะคะจะบอกพี่ๆว่าตรงหัวมังกรมีน้ำประสานนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะหลุดออกจากกันค่ะ หลังจากรอจนเย็นแล้วนะคะ เราก็จะได้กำไลเงินที่ขาวขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นจุดสังเกตอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ว่าเงินเป็นเงินหรือเปล่า ก็คือถ้าเกิดเขาโดนไฟเผาเขาจะกลายเป็นสีขาวนะคะ หากพี่ๆคนไหนมีเงินต้องสงสัยสามารถส่งมาถามเราได้ค่ะ ร้านเรายินดีให้บริการนะคะ หากไม่สะดวกเดินทางมาที่ร้านสามารถส่งเป็นไปรษณีย์มาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ